สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาเข้าป่าครับเดี๋ยวพาไปดูพืชชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนนะครับไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักนะครับนั่นก็คือที่นี่เขาจะเรียกว่าแว่นอูฐ แว่นอูฐหรือว่านตูบหมูบ หรือ เปราะป่านะครับแล้วก็มีอีก หลายชื่อนะครับหลักๆก็คือที่นี่เขาเรียกแว่นอูฐ นะครับในภาษาที่ผมเข้าไปดู search เข้าไปดูเขาเรียกว่า เปราะป่านะครับสมุนไพร เปราะป่า นะครับหรือว่านตูบหมูบว่านตูบนะครับเปราะเถื่อนนะครับแล้วแต่ท้องถิ่นท้องที่เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันครับ ครับขึ้นตามป่า พื้นที่บ้านเราขึ้นเต็มเลยครับ อยู่คู่ๆกันกับหน่อกระเจียวแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเปราะป่าหรือที่เรียกว่าที่นี่เขาเรียกแว่นอูฐหรือว่านตูบหมูบว่านตูบเปราะเถื่อนนะครับเรามาดูกันครับ นี่ครับว่านตูบหมูบนะครับเป็นพืชล้มลุก นะครับมีเง่าหรือหัวอยู่ใต้ดินนะครับใบอ่อน งอกออกมาจะมีลักษณะก็คือม้วนเป็นหลอดนี่ครับเห็นไหมครับม้วนเป็นหลอด จากนั้นก็จะแผ่ขยาย ออกมาครับเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเริ่มแผ่ออกมาแบบนี้นะครับ อยู่ใกล้กันเลย แผ่นกลมๆติดราบกับพื้นดินนะครับ โดยออกสลับกันเป็น2แผ่นตรงข้ามกันนะครับหรือบางครั้งก็จะออกเพียง1ใบ ครับมี ความกว้างประมาณ 10-15 เซนติเมตรนะครับ 10-15 เซนติเมตรยาวประมาณ 15-20 เซนติเมตร โคนใบรูปหัวใจ ปลายใบแหลม ผิวด้านบนเรียบขอบใบเรียบ ขอบใบมีแถบสีม่วงนะครับมีแถบสีม่วงเห็นไหมครับ ขอบใบมีแถบสีม่วง ด้านล่างมีขนเล็กๆปกคลุมผิวด้านล่าง ดอกเป็นช่อนะครับออก ตรงช่องรู กลีบดอกมีสีขาวนะครับถ้ามีดอกนะครับ ทีนี้เรามาดูสรรพคุณนะครับสรรพคุณว่านตูบหมูบนี่นะครับก็เป็นยาขับลมแก้ท้องอืดแก้ไข้ ใบอ่อนก็ใช้ประกอบอาหารนะครับ ที่นี่ก็ ใส่กับยำนะครับยำหมูยำไก่หรือว่ายำใส่อึ่งนะครับอร่อยมากๆเลย ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดู สภาพทั่วๆไปว่าเขาจะขึ้นอยู่ยังไงนะครับ ง่ายครับอย่างนี้แล้วก็ใช้มือนี่ครับดึงมาเลย เนี่ยอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มันขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับตามนี้ ว่านตูบหมูบเปราะป่า ที่บ้านแม่ที่นี่เขาเรียกแว่นอูด ตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเขาจะเรียกว่าแว่นอูด ทำกับข้าวอร่อยครับ ยำอึ่งใส่กับยำอึ่งนี่สุดยอดเลย เดี๋ยวไปดูอึ่งก่อนเผื่อมีจะทำเมนูยำอึ่งใส่แว่นอูดครับ พื้นที่ตรงนี้เขาก็มีอยู่ทั่วไปเลย อันนี้โซนนี้ก็จะมีหน่อกระเจียวมีว่านตูบหมูบนี่แหละครับที่นี่เขาเรียกแว่นอูด เปราะป่าแว่นอูดว่านตูบหมูบเปราะเถื่อน แล้วแต่ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกันครับ นี่เป็นยานะครับขับลมเขาว่างั้นนะครับประกอบอาหารอร่อยครับ เขาจะมีเง่ามีราก ที่เขาขึ้น ตามนี้แหละครับ ก็ขึ้นเยอะครับ เอาได้เลย นกกระแตแต้แวดร้อง เห็นคนไม่ได้นกพวกนี้มันร้องเลย นี่ ดึงเอาง่ายๆ ไป นี่ครับเยอะเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากนะครับ รสชาติเขาก็ ออกเหมือนจืดๆเฟื่อนๆหน่อยก็นะครับก็เหมือนผักทั่วไปครับ ก็เก็บง่ายๆเก็บอย่างนี้เลยแค่นี้แหละครับ นี่ก็ไปประกอบอาหารได้แล้ว ดินมันแข็งมันก็เลยขาด เยอะ ดีก็ต้องมีมีดน้อยๆมาแซะสักหน่อยก็จะดี ใบใหญ่นะ ใบใหญ่ อันนี้เป็นแว่นอูดครับ แว่นอูด ไปเก็บแว่นอูดไปด้วยแกงอร่อย ลวกจิ้มก็อร่อยครับแกงใส่หมูใส่ไก่นี่อร่อยครับ แกงแบบบ้านๆเราเนี่ยเดี๋ยวเก็บไป เก็บก็ไม่ยากครับดึงอย่างนี้เลยครับแว่นอูดอันนี้เราได้แว่นอูดกับหนอกระเจียวนะครับ นี่ ได้ แต่จริงเขาก็จะโตกว่านี้ครับแต่มันแรงนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้พอแกงนะครับ ก็ยังมีในถุงอีก นะครับ วันนี้ก็พามาเข้า ป่าบ้านเรานะครับ มาเก็บ ได้หน่อกระเจียวมา แล้วก็ อันนี้เขาเรียกแว่นอูฐ นะครับ เขาเรียกแว่นอูฐ แกง ใส่หมูใส่ไก่หรือลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย ครับหลายท่านอาจจะไม่รู้จักเนาะอันนี้เขาเรียกแว่นอูฐ โอเคนะครับ วันนี้ก็ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ครับเพื่อที่จะ ไม่พลาดรับชมคลิปดีๆของทางช่องนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ